สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าเช่นเคยนะคะ วันนี้หน้าแปลกๆไหมคะทุกคน วันนี้ขออนุญาตนะคะใช้แอปพลิเคชันที่แบบว่าเป็นแบบการแต่งหน้าแบบสายฝอทุกคนค่ะแบบว่ามีความรู้สึกเออพอแบบว่าใช้แอปนี้นะแล้วมันก็แบบ หน้าแบบนี้ตาแบบนี้คิ้วแบบนี้แล้วแบบว่าเออถ้าเกิดเราแบบว่าไปทำงานแล้วแบบเราแต่งหน้าเต็มขนาดนี้ แต่แต่งไม่เป็นไงก็ใช้แอปพลิเคชันไปก่อนละกันทุกคนค่ะเอางี้วันนี้นะจะมาเมาเรื่องแบบจริงๆเนี่ยคนใกล้ตัวนะคะลูกๆหลานๆนะคะก็แบบเจอกันเยอะมากเลยช่วงนี้มีเรื่องของการแบบท้องเสียหรือว่ามีไข้ต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยท้องเสียในเด็กโอ้เนี่ยลูกหลานเหลนโหลนดิฉันนะคะได้ยินตลอดเลยค่ะแบบว่าคุณครูโทรมาฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณแม่พอดีวันนี้นะคะน้องอ่ะมีอาการท้องเสียนะคะแล้วก็แบบมีไข้ด้วยค่ะอันนี้ให้คุณแม่มารับน้องกลับจากโรงเรียนด้วยนะคะแบบนี้ค่ะโอ้ได้ยินแบบว่าเพื่อนๆบอกกันหลายคนมากก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องนี้ทุกคนค่ะเพราะว่ามันมีเชื้อไวรัสตัวหนึ่งทุกคนที่มันแบบ ฆ่าไม่ตายง่ายด้วยแบบสเปรย์แอลกอฮอล์นะหรือว่าความร้อนอะไรอย่างงี้ฆ่าไม่ตายมันตายด้วยอะไรเดี๋ยวมาฟังกันทุกคนค่ะมาฟังเลยค่ะเข้าเรื่องเลยเนาะเข้าเรื่องเลย คือมาทำความรู้จักโนโรไวรัสก่อนทุกคนค่ะมันคืออะไรนะเจ้าโนโรไวรัสเนี่ยค่ะเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดการอักเสบของระบบทางเดินอาหารทุกคนค่ะซึ่งเชื้อนี้เนี่ยค่ะมันระบาดง่ายในเวลาที่อากาศเย็นๆช่วงนี้เนาะมันมีความแบบอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศเย็นอะไรอย่างนี้บ่อยๆนะคะแล้วก็เกิดขึ้นได้รวดเร็วมากนะคะเพราะว่าระยะฟักเชื้อของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่รับเชื้อตัวนี้มาแล้วนะคะจะทำให้เราเข้าใจได้ว่าลูกหลานของเราเนี่ยเป็นอาหารเป็นพิษหรือเปล่าแบบกินอาหารอันนี้เราก็แบบมีอาการท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วลูกหลานของท่านอาจจะติดเชื้อโนโรไวรัสก็ได้ค่ะค่ะและอาการนะคะที่เราคิดว่าเอ๊ะลูกหลานเหลนหลนของเราเนี่ยติดเชื้อโนโรไวรัสหรือเปล่านะคะเรามาฟังอาการกันค่ะก็อย่างเช่นถ่ายเหลวเป็นน้ำนะคะคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะนะคะมีไข้ต่ำๆนะคะปวดท้องปวดเมื่อยตามตัวนะคะอ่อนเพลียทุกคนค่ะถ้าหากว่ามีอาการตามข่ายนะคะเวลาที่เราไปพบแพทย์เนี่ยแพทย์เขาจะตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะเก็บตัวอย่างอุจจาระนะคะไปส่งตรวจค่ะถ้าหากว่าติดเชื้อโนโรไวรัสเนี่ยนะคือเขาเป็นไวรัสใช่ไหมคะเขาจะไม่ได้มียารักษาอะไรที่แบบตายตัวนะคะเขาจะต้องรักษาตามอาการเป็นสำคัญทุกคนค่ะเด็กนะคะที่มีภูมิต้านทานดีนะคะก็อาจจะหายได้เองนะคะภายใน สองถึงสาม วันทุกคนค่ะแต่ว่าต้องรักษาตามอาการเนาะสูญเสียน้ำและเกลือแร่นะคะก็ต้องดื่มเกลือแร่ทดแทนนะคะแล้วก็รับประทานอาหารอ่อนๆนะคะพวกข้าวต้มโจ๊กอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าถ้าอาเจียนคลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเขาอาจจะมียาลดอาการคลื่นไส้อาเจียนลดการเคลื่อนไหวของลำไส้อะไรอย่างงี้ให้กลับบ้านไปด้วยนะคะทุกคนค่ะถ้ามีไข้ต่ำๆก็เช็ดตัวลดไข้นะคะแล้วก็ดูแลให้ดื่มน้ำมากๆอะไรอย่างงี้ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็รับประทานยาลดไข้อะไรพวกนี้ทุกคนค่ะหายได้เองนะคะเพราะว่าจากเชื้อไวรัสค่ะแต่ถ้าหากว่าภูมิต้านทานต่ำนะคะแล้วก็มีการสูญเสียน้ำมากนะคะคือถ่ายเหลวเป็นน้ำเยอะมากอ่อนเพลียมากไม่ไหวแล้วรับประทานอะไรไม่ได้เลยกินอะไรเข้าไปแล้วก็อาเจียนออกมาอะไรแบบนี้ทุกคนค่ะ อย่าปล่อยลูกหลานของท่านไว้ที่บ้านนะคะ พาไปพบแพทย์แล้วก็จะต้องอาจจะต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้สารน้ำและเกลือแร่ทางหลอดเลือดนะคะ ทุกคนค่ะ และต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ทุกคนค่ะ เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ เข้าสู่ภาวะช็อกอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ โอ้ ถ้าหากว่าสูญเสียน้ำและเกลือแร่ออกไปเยอะมากๆนะทุกคนค่ะ อันนี้ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ อ่ะทุกคนค่ะ และการติดต่อของโรคนะคะ หรือว่าการติดต่อของเชื้อไวรัสเนี่ยก็คือเหมือนการติดต่อของเชื้อไวรัสทั่วๆไปเลยทุกคนค่ะ ก็จากมือของเราจากอะไรของเรานะคะ ที่ไปหยิบจับนะคะ ที่มันมีเชื้อโรคไอ้เจ้าโนโรไวรัสนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาแคะขี้ตา แคะขี้มูก แคะขี้ฟัน แคะหู แคะปาก แคะอันนู่นนี่นั่น หยิบอาหารใส่ปากบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าไปสู่ร่างกายค่ะและบางคนนะคะก็ไปสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงค่ะ อย่างเช่นไปโรงเรียนใช่ไหมเด็กน้อยลูกน้อยของเรานะลูกหลานเหลนโหลที่บอกเนาะเขาไปโรงเรียนนะคะ ก็เล่นด้วยกันนู่นนี่นั่นด้วยกันนะคะ ก็ติดกันได้ทุกคนค่ะค่ะ ผู้ป่วยเนี่ยนะคะก็มีเชื้อไวรัสอยู่นะคะ แล้วก็นู่นนี่นั่นจับของเล่นจับดินสอด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกัน แล้วก็เอามือใส่ปากด้วยกันนะคะ ก็ติดกันไปค่ะทุกคนค่ะต่อไปนะคะเป็นการป้องกันระวังนะคะ ให้ลูกหลานเหลนโหลหรือว่าตัวเราเนี่ยไม่ติดเชื้อโนโรไวรัสทุกคนค่ะ ไม่ใช่แค่เด็กนะคะ ที่ติดโนโรไวรัสได้จริงๆ ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามีภูมิต้านทานต่ำนะคะ ก็สามารถที่จะติดเชื้อไวรัสตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะอย่างที่บอกใช่ไหมว่าเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยไม่สามารถตายได้ด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ไม่สามารถตายด้วยการล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆนะคะ หรือว่าความร้อนความเย็นจัดอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้นะคะ สิ่งที่ฆ่ามันได้นะคะก็คือล้างมือด้วยสบู่นะคะ อย่างน้อย สิบห้า วินาทีทุกคนค่ะ ล้างมือนะคะ นับสอนให้เด็กๆนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ให้ถึง สิบห้า หรือถ้าหากว่าเด็กๆไม่อยากนับ อาจจะสอนให้เขาร้องเพลงก็ได้นะคะ ระหว่างล้างมือก็ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาวตาดาตาดาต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 าดาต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 ิงชิตะติงชิตะติงชิตะตะติงชิอันนี้ก็เกิน สิบห้า วินาทีอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะคุณขาล้างมือแล้วนะคะ ก็ต้องล้างน้ำนะคะ ให้น้ำสะอาดเนี่ยไหลผ่านตลอดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการฆ่าเชื้อไอ้เจ้าโนโรไวรัสได้ทุกคนค่ะ และการป้องกันที่สำคัญนะคะ คือหัวใจสำคัญก็คือความสะอาดทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารใดๆ เราต้องล้างมืออย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เลือกรับประทานอาหารนะคะ ที่สุกใหม่ทุกคนค่ะ เพราะว่าเจ้าเชื้อเนี่ยมันอาจจะอยู่ในอาหารก็ได้นะคะ ที่แบบว่าว่าไม่ปรุงสุก ถือว่าสุกๆดิบๆอะไรแบบนี้ด้วยนะทุกคนค่ะ เวลารับประทานอาหารกับผู้อื่นนะคะ เราก็ต้องมีช้อนกลางนะคะ แล้วก็ต้องใส่ใจสุขภาพเนาะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือก็คือใช้ได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นโรคใดอะไรใดก็แล้วแต่ทุกคนค่ะ และคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ในการที่แบบมาเล่าในหน้าแบบความใสฝอ สวยเหมือนกันเนาะจริง <laughs> ทุกคนก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะห่างไกลนะคะ จากเจ้าตัวการท้องเสียโนโรไวรัสนี้นะคะ เพราะว่าเราดูวิธีป้องกันแล้วนะคะ เพื่อให้ลูกหลานของเราแข็งแรงค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพยาบาลยอดนักเล่านะคะ เป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย